พอผมจบหมอมาเนี่ยช่วงนั้นเนี่ย น่าจะสักประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบปีเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็อายุสี่สิบห้าแล้วนะครับเพราะนั้นจบหมอมาตอนยี่สิบกว่าๆยี่สิบสามนะครับก็ยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มีเท่าไหร่ ก็เริ่มมีเล็กๆน้อยๆเราก็รู้สึกว่าด้วยความที่เป็นคนที่แบบเวลาเราตรวจคนไข้เยอะๆเรารู้สึกว่าโหไม่เราพูดซ้ำๆมันเหนื่อยอ่ะพูดอยู่นั่นน่ะพูดเรื่องเดิมบางครั้งเนี่ยเวลาคนไข้มาหาเราเขาตื่นเต้นนะ เขาตื่นเต้นมานั่งหน้าเราเนี่ยเราพูดอะไรจำไม่ได้แล้วแล้วคนไข้บอกหมอไม่ได้พูดอะไรเลยเราพูดไปสิบห้านาทีแล้วซึ่งแบบเออมันก็เป็น pain point ไงตรงนี้ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นเราอัดวิดีโอดีกว่าเว้ยผมก็เลยเริ่มอัดวิดีโอนะครับก็ทำมาเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆตอนนั้นแหละเพราะตอนนั้นเนี่ยโซเชียลมีเดียมันยังไม่ได้แบบบูมมากเนาะยี่สิบปีก่อนเนี่ยช่วงแรกก็อัดวิดีโอก่อนแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มมี YouTube เริ่มมี Facebook เข้ามาอ่ะอย่างนี้เริ่มง่ายขึ้นแล้ว ก็อัปโหลดขึ้นไปเลยแล้วก็ส่งลิงก์ให้คนไข้ดูโอ้โหยิ่งมีไลน์ขึ้นมาเนี่ย ยาวเลย หลังจากนั้นเนี่ยอธิบายคนไข้ก็ง่ายว่าเอ้ยโรคนี้ต้องรักษายังไงโรคนี้มีวิธีรักษาอย่างไรรักษาแล้วจะเป็นยังไงมันทำให้ผมเนี่ยมี productivity เพิ่มขึ้น สิบถึงร้อย เท่าเป็นอย่างต่ำโดยที่ผมสามารถมีเวลาในชีวิตเพิ่มขึ้นได้ด้วย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็สะสมมามันเหมือน snowball effect อะ คือเราทำทีละนิดทีละคลิปทีละคลิป พอผ่านมาสัก สองสาม ปียิ่งช่วงโควิดเนี่ยคนอยู่บ้านเยอะถูกต้องไหม ไอ้คลิปที่เราเคยทำไปเนี่ยที่คนไม่ค่อยจะดูหรอกหลังๆโอ้โหดูเยอะอยู่ดีดูเป็น เป็นแสนแบบเป็นแสนวิวเลยในช่วงแรกผมยังจำเลยได้คลิปที่ประมาณสัก สองร้อย คือสองร้อยคลิปแรกนะไม่มีคนดูนะฮะมีแต่เพื่อนดู แต่พอคลิปที่สองร้อยเนี่ยพออยู่ดีมัน ปังขึ้นมาปุ๊บเนี่ย โอ้มันมันกระโดดเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครกำลังทำโซเชียลมีเดียหรือ กำลังทำอะไรที่แบบ ที่เกี่ยวกับอาชีพตัวเองอย่าเพิ่งท้อถอยง่ายๆ หลักการคือทำต่อไปทำทุกวันและทำเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะดีเองนี่คือ key สำคัญเลยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะดังที่คลิปที่ร้อยที่สองร้อยที่สามร้อยที่ห้าร้อยแต่ถ้าทำทุกวันดังแน่นอนปังแน่นอนแล้วก็แบบอย่างน้อยๆเนี่ย คลิปหนึ่งของท่านช่วยชีวิตคนหนึ่งคนมันคุ้มค่าแล้วครับ ก็จริงๆเนี่ย เพื่อนๆผมมักจะบอกว่าผมใช้ชีวิตเหมือนคนเกษียณฮะ คือตื่นตรงเวลาตั้งแต่เช้าคือไก่ขันน่ะประมาณตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้า แต่ก็ไม่ได้ใช้นาฬิกาปลุกนะครับคือร่างกายมัน happy เมื่อไหร่ก็ตื่นตามนั้นแหละ แล้วก็ นอนก็นอนไม่เกินสี่ทุ่มมันก็เหมือนคนเกษียณจริงเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทำให้เราสุขภาพดีครับแต่ก็โชคดีที่ได้วางแผนมาตั้งแต่สิบปีก่อนแล้ว เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบรถติด นั่งรถนานๆแล้วมันจะแบบเวียนหัว ก็เลยวางแผนว่าเออจะทำยังไงที่แบบ เราไม่ต้องไปทำงานไกลๆเนาะแต่เราก็ยังได้ผ่าตัดเหมือนเดิมแล้วก็ได้สอนหนังสือเหมือนเดิม ซึ่งก็เลยไปเป็นอาจารย์แพทย์อยู่หลายปีนะครับก็เกือบเกือบสิบปีที่เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ แต่คราวนี้คือ การเป็นอาจารย์แพทย์ก็ต้องอยู่โรงเรียนแพทย์หลักถูกต้องไหมฮะเช่นพระมงกุฎอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่กลางเมืองเลยเพราะนั้นรถติดแน่นอนแล้วก็ต้องอยู่คอนโดตลอดเราก็แบบอืมอาจจะไม่ใช่ชีวิตที่เราต้องการจริงๆ ก็เลยดีไซน์ตั้งแต่สิบปีก่อนนะว่าเออเราอยากจะสร้างศูนย์ผ่าตัดเส้นฟอกไต ที่อยู่ที่บ้านเราเลยผมก็เลยสร้างบ้านพร้อมศูนย์ผ่าตัด เลย ซึ่ง คุณพ่อผมก็ยังถามว่าไอ้บ้านเนี่ยมันอยู่ในหมู่บ้านนะ อยู่ลึกสุดหมู่บ้านเลยแล้วอยู่จังหวัดสมุทรปราการด้วย คนไข้ที่ไหนมันจะมาผ่าตัด ผมก็บอกว่าใจเย็นเดี๋ยวทำให้ดู ซึ่งณนาทีนั้นเนี่ยสิบปีก่อนเนี่ยน้อยคนมากที่จะเข้าใจเรื่องของโซเชียลมีเดีย ปกติคิวผ่าตัดเส้นฟอกเลือดเนี่ยที่ผมทำอยู่เนี่ย มันประมาณหนึ่งปี คือคนไข้เข้าคิวไปผ่าตัดต้องรอหนึ่งปี แต่ศูนย์ที่ผมเปิดเนี่ยคือมาเจอหน้าผมเนี่ย ถ้าเกิดผลเลือดทุกอย่างพร้อมเนี่ยสามารถผ่าตัดได้เลย หรือว่าสามารถที่จะส่งผลเลือดมาให้ดูก่อนถ่ายรูปคนไข้มาให้ดูก่อนส่งมาทางไลน์แล้วนั่งเครื่องบินมาผ่าตัดได้เลยเพราะว่าคนไข้ที่เนี่ยมาจากต่างจังหวัดเยอะมากทุกภาคไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้มาได้หมด แล้วผ่าตัดวันเดียวกลับได้เลยไม่ต้องดมยาสลบทั้งสิ้นฉีดยาชานิดเดียว ซึ่งโมเดลนี้ที่ต่างประเทศเขาทำกันมานานแล้วแต่ที่ไทยไม่เคยมี แล้วก็เมื่อสิบปีก่อนผมก็เลยเปิดที่เนี่ยเป็นที่แรกของประเทศไทย พอหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็สามารถที่จะใช้ชีวิต แบบที่ตัวเองต้องการได้ คือผมเปิดคลินิกสิบโมงเพราะนั้นเนี่ยในช่วงก่อนสิบโมงเช้าเนี่ยมันคือเขาเรียกว่า prime time หรือเวลาทองคำของผมเลย ก็คือตื่นเช้ามาตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้าเนี่ยผมลงมาปุ๊บเนี่ยผมก็จะมาดื่มกาแฟแล้วผมก็จะมีเครื่องชงกาแฟที่เราชอบแล้วก็จะมีกลิ่นกาแฟเยอะแยะเลยเพราะการตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราได้เจอสิ่งที่เราชอบทันทีเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเรามันยอดเยี่ยมฮะ นี่คือคีย์สำคัญเลยถ้าเราตื่นขึ้นมาตอนเช้าปุ๊บแล้วเราเปิดโทรศัพท์มือถือดูดราม่าชีวิตเราก็ดราม่าทั้งวันแต่ถ้าเราตื่นมาตอนเช้าเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวตื่นมาตอนเช้านี่นะ เราจะมาดื่มกาแฟรสชาติที่เราชอบนะ เราจะหลับฝันดีทั้งคืนตื่นมาตอนเช้าดื่มกาแฟดำแล้วเนี่ยผมก็จะเข้าไปนั่งทำงานที่ห้องทำงานชั้นล่าง คีย์สำคัญ คือการทำงานที่แบบเขาเรียกว่าเราต้องใช้สมาธิมากๆเนี่ย เราควรจะทำให้เสร็จ โดยเฉพาะในช่วงเช้า เพราะเวลาเช้าเนี่ยเป็นเวลาที่เรามีสมาธิที่สุด ดังนั้นงานที่สำคัญทุกอย่างเนี่ยผมจะเสร็จก่อน สิบโมงเช้า หลังจาก สิบโมงเช้าเนี่ยผมก็จะเริ่มทำงานแบบสบายๆแล้ว เช่นการผ่าตัดเนี่ยถือเป็นงานสบายๆของผม เพราะว่า เขาเรียกว่าเราผ่าตัดมาเป็นพันๆเป็นหมื่นคนเนี่ยมันก็คือเป็น automatic ของตัวเราแล้ว เราไม่ต้องใช้ความเครียดหรือความคิดมากๆ หรือการประชุมเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมจะทำช่วงบ่ายที่ไม่ซีเรียส แล้วพอช่วง สี่ห้า โมงเย็นเนี่ยเราต้องปิดสวิตช์แล้วฮะ มันเป็นช่วงที่เราเริ่มแบบร่างกายเราเริ่มล้า เราพักผ่อนแล้ว แล้วเราก็ ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแล้วอ่าเนี่ยก็คือการใช้ชีวิต easy easy ของผม แล้ววันหนึ่งผมกินข้าวสองมื้อเองฮะ ก็กินมื้อเที่ยง กับกินมื้อเย็นแค่นี้เอง พอเรากินข้าวสองมื้อชีวิตเราก็มีเวลาเพิ่มฮะ การกินข้าวมื้อหนึ่งนี่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะ แล้วการทานอาหารบ่อยๆ บางคนทานห้ามื้อเจ็ดมื้อเนี่ย มันกระตุ้นอินซูลินครับ มันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นโรคได้ง่าย การที่เราทานอาหารเพียงแค่วันละสองมื้อ หรืออาทิตย์หนึ่งอาจจะทานมื้อหนึ่งสักวันหนึ่งเนี่ยที่เขาเรียก โอ แมด one meal a day เนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเข้าสู่ภาวะ autophagy เซลล์ใหม่กลืนกินเซลล์เก่าๆของเราทำให้เราย้อนวัยได้แบบไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว นี่ก็คือวิถีชีวิตที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้ฮะ แล้วก็เน้นอาหารธรรมชาติ ลดอาหารปรุงแต่งให้มากที่สุด อยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ การออกกำลังกายก็เน้นช่วงเช้าเลย ช่วงที่ยังไม่ทานอาหารนี่แหละ ช่วงท้องว่างนี่แหละ มันจะยิ่งทำให้เรา fresh เรามีความ active แล้วก็เผาผลาญไขมันในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นที่หลอดเลือดนะครับ ไขมันที่มาเกาะตับ ใครอยากหายไขมันพอกตับเนี่ย ออกกำลังกายตอนเช้าตอนท้องว่าง สามเดือนรู้เรื่องเลย ทำ ไอ เอฟ หายเลยนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่แบบผมใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นชีวิตที่ดี หลังจากที่ผมใช้แบบนี้มาสัก สองสาม ปีแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันใช่แล้ว ผมก็เริ่ม นำสิ่งนี้ กระจายไปสู่ทางช่องทางโซเชียลมีเดีย เป็นอีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องการผ่าตัดเส้นฟอกไตนั่นเอง เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้แหละชีวิตง่ายๆของผม อย่างอ่างล้างมือคลินิกในห้องตรวจเนี่ยนะ ตอนที่ผมเลือกเนี่ย อันดับแรกเลยคือมันสวย มันสวยปุ๊บเราบอกโอ้ ตัวนี้มันต้องอยู่ในคลินิกของเราแล้วล่ะ อ่ะ แต่คราวนี้สวยอย่างเดียวเนี่ย เอ้ย มันต้องลองสัมผัสดูหน่อย พอไปลูบหินตัวนี้ครับ บน อ่างล้างมือเนี่ย เฮ้ย มันแบบ มันดูเย็นๆ มันดูชิลๆ แล้วคราวนี้พอไปดูกระบวนการผลิตเนี่ย คือเขาบอกเลยว่าไอ้กระบวนการผลิตเนี้ยมันทำให้หินตัวนี้มันมีรูพรุนน้อยมาก คือแทบจะไม่มีเลย หมายความว่าตัวแบคทีเรียหรืออะไรต่างๆอ่ะ มันจะเกาะน้อยมากๆ แล้วทำความสะอาดง่าย เฮ้ย ซึ่งมัน ตรงกับคลินิกเลย โอ้โห คือมันเป๊ะปะอะ แล้วก็เลยต้องจัด แล้วมันก็พอมาใส่ปุ๊บมันแบบ อัปเกรด อัปเกรด นะมันก็แบบนิดนึงฮะ แล้วผมนั่งทำงานผมเห็นทุกวันไง มันก็ฟินไง คือบางอย่างนะฮะ เราอย่าไปคิดถึงฟังก์ชันอย่างเดียวนะ คือฟังก์ชันการใช้งานมันดีอยู่แล้ว แต่ฟังก์ชันเมื่อเรามองเห็นมันทำให้เราแบบ รู้สึกดีอ่ะ มันก็ทำให้วันทั้งวันของเราเป็นวันที่ดีนะครับ เวลาเราเลือกของบางอย่างเนี่ย ก็ลองดูครับ สำหรับความเป็น Be One of a Kind นะครับสำหรับผมเนี่ยจริงๆทุกคน สามารถเป็น Be One of a Kind ในรูปแบบตัวเองได้ หลักการที่ผมใช้เนี่ยหลักการนี้ก็คืออิคิไก นะครับความหมายของการมีชีวิตอยู่ อันดับแรก ก็คือ ทำสิ่งที่เรารัก อันที่สองทำสิ่งที่เราถนัด อันที่สามทำสิ่งที่โลกใบนี้ต้องการ อันที่สี่ ทำสิ่งที่สามารถหาเลี้ยงชีพเราได้ พอครบองค์ประกอบสี่อย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าการตื่นขึ้นมาทุกเช้าของเรามันมีความหมาย คือถ้าชีวิตเราตั้งเป้าหมายว่าจะเป็น Be One of a Kind มันอาจจะยากครับ แต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะมีชีวิตที่มีความสุข แล้วได้ทำงานที่เรารักทุกๆวัน ท่านเชื่อไหมครับว่า ไม่นานครับ ท่านจะเป็น Be One of a Kind